ครับพี่น้องสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องอิสานบ้านน้อยจานบอยคนเก่านะครับสวัสดีพี่น้องที่มาติดตามรับชมนะครับแล้วก็พี่น้องที่เขามารับชมใหม่นะครับก็มาติดตามครับลูกกบวันที่เพาะนะครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงวันที่สิบสามนะพี่น้อง วันที่สิบสี่ยามแลงนี่ออกเป็นโตนะครับ ก็เกือบเดือนแล้วครับอีกบ่กี่มื้อก็ครบเดือน นะครับตอนนี้ก็หางเริ่มกุดนะครับหางขาดนะครับบางคนก็เอิ้นว่ามันกัดหางอันใดอันที่จริงแล้วมันก็หางหดครับค่อยหดลงหดลงมันเป็นกบครับ นะครับนี่ครับก็หลายเติบอยู่ครับคือหวกนะครับขายทั้งหวกทั้งหยังไปนำนะครับก็เลยอันนี้เป็นว่าที่พ่อพันธุ์ปีนาครับ ว่าที่พ่อพันธุ์ปีนานะครับก็สะสมไว้ นะครับเบิ่งพี่น้องครับตัวงามครับตัวงามพอดีผมมานะครับผมเอาก้านมะพร้าว นะครับลงไว้ นะครับผมยางมามันมันสนอยู่ใต้ก้านมะพร้าวนะครับสนอยู่ใต้ก้านมะพร้าวนี่ครับนี่พี่น้องเบิ่งครับ นะครับ นี่ครับ อยู่ก้านมะพร้าวพอดีครับ เดี๋ยวเพิ่งเด้อเดี๋ยวผมสิเบิ่งว่ามันไปจังไดครับพุ่นเด้อพี่น้อง พูนครับ ครับผมเบิ่งครับผมพี่น้อง นี่พี่น้องครับ อันนี้กบขาวครับ โอ้กบเหลืองครับนี่กบเหลืองครับหางกำลังกุดครับนี่กบเหลืองหางกำลังกุดแล้วก็สิมีซุ่ม นะครับที่เป็นลูกออดอยู่ครับนี่ซุ่มที่เป็นลูกออดอยู่ครับเขาล่อจะขึ้น นะครับนี่ครับล่อจะขึ้นไอ้ก้านมะพร้าวนะครับพี่น้อง ซุ่มมุมพุ่นก็เป็นลูกออดนะครับนี่ครับพี่น้องก็เป็นลูกออดอยู่นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับไอ้ที่ขาวๆนี่คือกบเหลืองเด้อพี่น้อง กบเหลืองนะครับนี่ครับเขาก็ง่อยอยู่เทิงจังซี่แหละครับง่อยอยู่เทิงก้านมะพร้าวจังซี่แหละครับ บัดยามให้หัวหัวอาหารเนาะก็มาห้อยปกติเฮานี่แหละครับให้หัวอาหารมาห้อย นะครับห้อยแล้วเขาก็จะมากินครับนี่เดี๋ยวจักหน่อยแล้วผมจะเอาหัวอาหารนะครับมาห้อย พอดี ย่างมานะครับมันสนลงไปทางไตพอดีครับสนลงไปทางไตไอ้ง่ามะพร้าวเนี่ยนะครับ นะครับก็เลย ต้องใช้ตื่นกล่องครับ ตื่นกล่องครับก็เลย สนลงไปไต ง่ามะพร้าว เดี๋ยวจักหน่อยผมสิเอาอัน ครับผมเดี๋ยวจักหน่อยสิเอาหัวอาหารมาห้อยครับหัวอาหารมาห้อยให้ นะครับนี่ครับให้ผมให้อาหารสองเวลานะครับก็คือเช้ากับแลง นะครับนี่ครับอยู่ข้างๆก็ฉีกกันหลายครับ นี่พี่น้องอยู่ข้างๆครับอยู่น้ำยาน้ำหยังครับมันสนอยู่สิแหละครับ พอห้อยหัวอาหารมันก็จะออกมาครับ นี่ครับตัวงามครับอีบกี้มือก็สิครบเดือนหนึงแล้วครับนี่ครับ นี่บางตัวก็เริ่ม กัดหางเบิดแล้วครับกัดหางกัดหยังเบิดแล้ว นะครับบางตัวก็เป็นหวกอยู่ครับพูนมุมหมุนเป็นหวกอยู่ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะเอาหัวอาหารให้เนาะครับ นี่ครับพี่น้องก็ให้หัวอาหารล่ะครับนี่ครับผมให้หัวอาหารแต่บ่ได้ไทยตอนให้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งว่าบ่มีมือจับครับ <laughs> บ่มีมือจับครับห้อยธรรมดาพี่น้องห้อยธรรมดาครับเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ครับมากินหัวอาหารนะครับ อ่าผมเปลี่ยนน้ำ นะครับมือละเทื่อนะครับมือละเทื่อ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนยามเช้านะครับเปลี่ยนยามเช้า นะครับ ประมาณหกโมงครับก็มาเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ให้หัวอาหาร นี่ครับแล้วก็ให้หัวอาหารประมาณ เอ่อ โมงกว่าๆครับเกือบสองโมงก็ให้หัวอาหารนี่ครับเขาก็เริ่มนี่กำลังจะออกมาจากง่ามะพร้าวเลยพี่น้อง นี่ครับกำลังออกมาจากง่ามะพร้าวมันสนอยู่ทั้งล่างครับสนอยู่ทั้งล่าง เห็นผมมามันตื่นครับ ตื่นสนอยู่ข้างล่างนะครับต้องจอบมากครับต้องจอบจอบมากพูนมุมหุ่นก็กำลังกินครับ นี่ครับพี่น้อง สนอยู่จังซี่แหละพี่น้อง นี่ครับ สนอยู่ถ้าพุ่นก็ลูกออดจุบจับจุบจับอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณครับตั้งพุ่นมุมนั่นก็ลูกออดจุบจับจุบจับอยู่ครับเดี๋ยวที่ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนำกัน นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าลดน้ำลงเด้อพี่น้องลดน้ำลงหน่อยหนึ่งนะครับให้ให้บางตัวที่เขาเป็นกบนะครับเขาก็จะได้ เคลื่อนย้าย ง่ายๆนะครับเคลื่อนย้ายง่ายๆถ้าสูงหลายนะครับ เวลาเขากินเขาว่ายน้ำเขาจะจุกนะครับจะจุกแล้วก็เฮ็ดให้ท้องบวมนะครับเฮ็ดให้ท้องบวมแล้วตายเร็วครับ นะครับ พี่น้องนี่ครับนี่เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับหัวนี่กำลังโผล่มานะครับนี่กำลังโผล่มากินหัวอาหาร นะครับกำลังโผล่มากินหัวอาหาร นะครับหัว นี่กำลังโผล่มาครับ โอ้นี่กำลังโผล่มา หัวอาหารก็เป็นหัวอาหารลูกออดเฮาธรรมดานะครับพี่น้องหัวอาหารลูกออด นะครับปุ่นปุ่นกำลังออกมาครับโอ้คักเลยพี่น้อง นะครับอีกประมาณ วันที่สิบสี่นี่ก็ครบเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับเกี่ยวกับลูกออดนำกัน นะครับสำหรับลูกออด อ่าบ่อข้างกันนี่เป็น นี่นะครับพี่น้อง บ่อที่สองนะครับพอดี เขาซื้อลูกออดยกบ่อนะครับ ซื้อยกออดยกบ่อได้อ่าเจ็ดโลกว่านะครับเจ็ดโลกว่านะครับยกบ่อเลยนะครับ ผมก็เลย สิเพาะรุ่นต่อไปครับนี่ตอนนี้เปิดน้ำแช่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็สิเปิดน้ำถิ่มนะครับบ่อข้างกันนะครับ เป็นลูกออดเขาเมาเมาเป็นลูกออดไปเลยนะครับแต่บ่อนี่ผมขอไว้ครับ ผมขอไว้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้เฒ่าก็เอาไปใส่เบ็ดน้ำเนี่ยนะครับ ยังเหลือหลายครับยังเหลือหลายพี่น้องนะครับบ่อแรกนะครับเป็นบ่อแรก นี่ครับ นี่พี่น้องโอ้อ่อนซ่อนครับนี่เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังออกมาจากการออกพร้าว นี่เพิ่นกำลังออกมาจากการออกพร้าวเด้อพี่น้อง นี่ครับโอ้ยเพิ่นออกมา นี่ครับ นี่กำลังออกมาครับกินจุบจิบจุบจิบอยู่ครับก็ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับ พี่น้องที่รับชมยังไม่ทันกดติดตามก็ฝากนั่นเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอิสานบ้านน้อยนะครับในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็เบิ่งพัฒนาการของกบนำกันครับพี่น้องครับก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะช่องอิสานบ้านน้อยจันบอยคนเก่าครับขอกราบสวัสดีครับ